สารเคมีนะครับจากท่านอาจารย์ครับ
ได้ยินเสียงตบมือแบบนี้นะคะอยากล้างมือ
มีการให้หน่วยงานให้ประชาชนเข้าถึงการล้างมือโดยการสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ตอบคำถามก็มีหน่วยงานที่ได้รับ
ตระหนักถึงตรงนี้กันมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่ครับซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันวันที่
ค่ะ
สิบหก สิบห้า ตุลาคมนะเป็นวันล้างมือโลกนะก็
ค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระปกเกล้าเป็นอย่างสูง ที่กรุณาเป็นเกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมวันล้างมือโลก เขาก็
ก็ ขอขอบคุณคณะจัดงานในครั้งนี้นะครับ ที่ได้จัด วัน ล้างมือโลกนะฮะซึ่งได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการล้างมือ ผมคิดว่าในปีที่ผ่านมา สองสาม ปีนี้ทุกคนก็
แพร่แค่เอื้อม ในโอกาสนี้ กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้และ มอบรางวัลแก่หน่วยงานที่ชนะการแข่งขันในกิจกรรม
อาจจะล้างด้วยแอลกอฮอล์อะไรต่างๆนานาซึ่งมีหลายวิธีแต่ว่าการล้างมือที่จะถูกวิธีได้เนาะไม่งั้นแต่ละปีแต่ละปีผมคิดว่ามันต้องมีวิธีที่เราจะไปสอนเขาไปแนะนำเขาว่าวิธีการล้างมือที่ถูกต้องเนี่ยล้างเหมือนกันนะแต่ผมว่าถ้าเกิดหมอสั่งได้หลายคนผมคิดว่าน่าจะเข้าใจนะว่ายังไงเข้าผ่าตัดมันต้องล้างสะอาดอยู่แล้วนะอาจจะมีเรียกว่าอะไรไปปนเปื้อนกับเชื้อโรคได้ใช่ไหมฮะไปตามบ่อนไปตาม โอ พี ดี ก็อาจจะมีอะไรที่มันมีเชื้อโรค
พวกเราทุกคนนะคะมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของโครงการด้วยนะเพราะว่านั่น
ใช่ครับ ตกใจคืออะไรวะแต่พอไปอ่านอ๋อเป็นเชื้อโรคที่เราจะมาทำความสะอาดกันในวันนี้นะครับ
คือโรคคือโรค โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะห้า สี่
สี่สามสองหนึ่ง
สาม ค่ะ
ปึ๊บ เออ สะอาดแล้วครับ
คนไข้ให้ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็ทำให้การติดเชื้อการแพร่ระบาดเชื้อโรคเรานี้ลดลงนะฮะก็
เดี๋ยวขอเย่ดีนะคะเพราะเย่นี่รู้สึกสดใสหนึ่งสองสามเย่
หน่วยงานทำความสะอาดเนาะเพราะว่าเรื่องของการหัตถการกับผู้ป่วยนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับ
นี่
infection มาติดเชื้อมานี่
ใช่ค่ะ
หลายอย่างเลยนะครับ
แต่ชอบตรงนี้ตรงรางวัลจูงใจความจริงเราก็อยากทำนะแต่ว่า
เป็นการเริ่มจากแตะพื้นสัมผัส การเข้าห้องน้ำ การเดินทางในรถสาธารณะ หรือเวลาที่เราจาม เราไม่รู้เลยว่าแต่ละที่นั้นมีเชื้อโรคซ่อนอยู่ ดังนั้น สิ่งง่ายๆที่เราสามารถทำได้เพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆนั่นก็คือ การล้างมือของเราให้ถูกต้องนั่นเอง
Two, one, go.
ขอปรบมือเข้าจังหวะไปด้วยนะคะ
เฮ้เธอมาล้างมือกันไหมขั้นตอน
ขอทำไปด้วยค่ะขอทำมือไปด้วย
ล้างมือกันอย่างไรให้มันถูก
เขาพูดแดนมาจากไหนหรือเปล่า
คุณบุกินเต้นเองหรือเปล่า
ไม่ไม่บอกไม่บอกคุณก่อน
ไม่บอกอ่ะ
ค่ะ มองกล้องค่ะแสดงวันนี้
แสดงว่าการไฮยีนค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน
นะ ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นนโยบายหนึ่งในหน่วยงานนั้นๆนะพี่
ค่ะ ค่ะใช้มือค่ะว่า
ใช่ครับ
จะ
หนึ่งร้อยเลยนะครับได้เต็มเลย
อุ้ย ไม่มีค่ะ
เอาเสียงปรบมือด้วยครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
สุดยอดอ่ะเลยนะ อะไรนะคะไม่เอาตังค์ใช่ไหมคะจากติด
ไม่เอาตังค์ ศัลยกรรมมาแรง
โอ้นะคือสำคัญมากนะผ่าตัดด้วย
สวยอยู่ที่มือหมอฟันครับ
ถูกต้องค่ะรับใบประกาศไปอย่างเดียวเช่นเดียวกันตังค์ ให้เดี๋ยวแม่มาหาหนูนิดนึงหนูมีของรางวัลมอบให้เดี๋ยวแม่แม่แม่ชูแขนนิดนึงด้วยโอ้ ว่าถ้าหากว่ามีการนายแพทย์ธีรพงศ์ตุนาค่ะแล้วก็คณะผู้บริหารนะคะร่วมเดินทาง
อ่ะฝ่ามือซอกนิ้วมือนะฮะซอกนิ้วมือนะฮะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
คุณน้องพี่
ค่ะ
อ่ะเอามือนะฮะล้างมือนะครับ มีแอลกอฮอ
แอลกอฮอ ล์
ล์ มี พี่จำได้ไหมครับเราจะมีของรางวัลให้ใช่ไหม
คุณเจริญพิษปียาศาสกุลค่ะวันนี้ท่านผู้อำนวยการรวมทั้งคณะผู้